อ่ะไปพูดคุยนะครับกับทางด้านนักวิเคราะห์ของเรานะครับพี่เทิดศักดิ์ทวีธีรธรรมนะครับรองกรรมการผู้อำนวยการสายงานวิจัยบริษัทหลักทรัพย์ ASIAPLUS จำกัดตอนนี้พร้อมแล้วนะครับพี่เทิดศักดิ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ศักดิ์ครับ
ดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
อ่า
พี่พี่ศักดิ์ถามถามเรื่องที่ที่โยงเกี่ยวกับกับการเมืองนิดนึงนะครับผมว่าไทม์ไลน์ตอนนี้ต่างๆมาเริ่มชัดเจนแล้วแต่ดูเหมือนตลาดหุ้นไม่ค่อยตอบรับสักเท่าไหร่เลยนะครับผม
ครับ ครับ จริงๆผมมองว่าเอ่อตอนแรกผมก็มองว่าน่าจะตอบสนองในเชิงที่เป็นบวกนะครับ เพราะว่าเอ่อเราก็รอนะครับเรื่องของการรับรองผลการเลือกตั้งเนี่ยมานานพอสมควรแล้วนะครับ
ครับ อืม
ทีนี้นะครับก็เอ่ออาจจะเห็นว่าวันก่อนเนี่ยนะครับลบอยู่เยอะก็แค่เป็นการเอ่อบวกนิดหน่อยนะครับ แล้วสุดท้ายเนี่ยเมื่อวานก็ยังปิดลบอยู่นะครับ นี่ก็แปลว่าการตอบสนองเนี่ยไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับทีนี้ผมมองว่าเหตุที่ยังตอบสนองไม่แรงเนี่ยนะครับมันยังมีประเด็นที่ต้องลุ้นนะครับอีกสอง
ครับ อืม
step นะครับก่อนที่จะมีการจัดตั้งรัฐบาล
ครับ
step แรกก็คือว่าใครจะได้เป็นประธานรัฐสภานะครับหรือ
ครับ ครับ
อืม
ประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็ยังไม่เห็นความชัดเจนนะนะครับว่าจะอยู่กับเพื่อไทยนะครับหรือว่าจะอยู่กับก้าวไกลนะครับส่วนอีกมุมหนึ่งนะครับก็คือมุมในการที่จะมีการโหวตเลือกนายกเนี่ยนะครับตอนนี้ก็คือต้องต้องบอกว่าโค้งสุดท้ายแล้วล่ะนะครับเพราะว่าจากตรงนี้ไปจนถึงวันที่มีการเปิดประชุมสภาและก็โหวตเนี่ยนะครับมันไม่นานแล้วนะครับทีนี้นะครับก็ต้องดูว่าเสียงที่สนับสนุนนะครับที่จะมาจากฝั่งสวหกสิบกว่าเสียงเนี่ย
อืม
จะเข้ามาได้ครบไหมนะครับผมว่าคนก็ยังลุ้นอยู่นะครับเพราะว่าตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเหมือนกันนะครับถ้าหากว่าเข้ามานะครับแล้วก็ support ได้ครบเนี่ยนะครับแล้วการจัดตั้งราบรื่นเนี่ยผมว่าตลาดตอบสนองในเชิงบวกได้แต่ว่า reaction แบบนี้เนี่ยมันเป็น reaction ของความที่นักลงทุนยังรู้สึกว่าไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะครับว่าทิศทางเนี่ยมันจะราบรื่นจริงหรือเปล่าครับ
อืมครับผมครับ
อืมอืมอืมครับผมถ้าตลาดผันผวนแบบนี้มีหุ้นกลุ่มไหนแนะนำไหมครับเพราะดูหัวหน้าวันนี้เอ่อ SET ก็ลงมา ยี่สิบ จุด แต่ว่า ยี่สิบ จุดที่ว่าก็เป็น DELTA ไปครึ่งหนึ่งละพี่เทิดศักดิ์มองตลาดวันนี้ยังไงฮะ
ครับ DELTA วันนี้น่าจะนับถึงตอนนี้นะครับประมาณ ยี่สิบสาม จุดนะฮะ Impact จาก
ครับ
อ่า
DELTA เพราะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยหุ้นรอบข้างยังถือว่ายังบวกได้อยู่นะครับทีนี้ถามว่าเอาแล้วธีมการลงทุนเนี่ยไปทางไหนนะครับต้อง
ครับ อ่า
อืม
บอกว่าหนึ่งเนี่ยนะครับถ้าเป็นการ trading ระยะสั้นนะครับผมมองว่าโอกาสที่เจอความผันผวนเนี่ยยังมีอยู่นะครับเพราะนั้นก็แปลว่าความเสี่ยงสำหรับ trading ระยะสั้นเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับแต่ทีนี้เนี่ยผมมองว่าถ้าจะเป็น long term investor นะครับแล้วก็ทยอยซื้อแล้วลงยาวๆเนี่ยหุ้นหลายตัวนะครับยังยังเป็นอะไรที่ให้ผลตอบแทนที่น่าสนใจอยู่นะครับเราสนใจหุ้นสองประเภทนะครับประเภทแรกคือประเภทที่ให้ dividend yield สูงๆนะครับตรงนี้อาจจะให้ความสำคัญนะครับกับหุ้นที่มีการจ่ายเงินปันผลระหว่างกาลด้วยนะครับก็น่าจะเป็นอะไรที่ได้ผลประโยชน์ขึ้นไปนะครับแล้วอีกด้านหนึ่งนะครับก็คงเป็นหุ้นนะครับที่เราคิดว่าได้ประโยชน์นะครับจากเรื่องของการที่จีนจะมีการกระตุ้นเศรษฐกิจรอบใหญ่เนี่ยนะครับผมคิดว่าสองลักษณะนี้นะครับน่าจะเป็นตัวที่สามารถทยอยซื้อเพื่อการลงทุนยาวๆได้ครับ
อืม
ค ครับครับผม
ครับงั้นพี่เทิดศักดิ์ครับไอ้หุ้นที่บอกว่าดีเวเดนยิวสูงมีตัวไหนบ้างที่พี่เทิดศักดิ์สนใจแล้วก็ไอ้ตัวที่จะได้รับประสงค์จากอ่าจีนกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับมีตัวไหนบ้างครับ
อืม
ครับก็จริงๆถ้าหากว่าดูภาพของตัว dividend yield นะนะครับผมว่าสอง sector หลักๆนะครับบางคนจะบอกว่าสวนกันแต่ผมมองว่าก็ไม่ได้สวนอะไรมากมายนะก็คือ property แล้วก็
ครับ
ครับ
ตัวแบงค์นะครับก็ถ้าเป็น
อืม
property นะครับสี่ตัวหลักที่เราพูดถึงเสมอเนี่ย Land and House นะครับ เอ พี ศุภาลัยแล้วก็ เอส ซี นะครับก็เป็นสี่หุ้นหลักที่ผมคิดว่าเป็นที่พึ่งได้นะครับเพียงแต่ว่าเลือกตัวที่จ่ายปันผลระหว่างกาลถ้าเป็นช่วงเวลาแบบนี้นะครับก็
ครับ
ครับ
จะได้เปรียบมากกว่านะครับส่วนในกลุ่มแบงค์นะครับก็อาจจะเน้นในส่วนของตัวแบงค์กรุงไทยนะครับหรือว่าแบงค์ไทยพาณิชย์นะครับหรือแม้กระทั่งกสิกรนะครับพวกนี้ก็ถือว่าให้เงินปันผลที่ดีแล้วเราชอบในแง่ที่ว่า
อืม
valuation เนี่ยไม่ได้แพงอะไรมากมายนักนะครับส่วนหุ้นประเภทที่ได้ประโยชน์จากการที่จีนจะมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยนะครับก็อาจจะกึ่งๆไปทางพวก commodity นะครับแล้วก็ชอบปิโตรเคมีนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว พี ที จี ซี นะครับหรือว่า ไอ วี แอล นะครับนอกจากนี้เนี่ยยังมี packaging นะครับอย่างเช่นตัว เอส ซี จี พี นะครับตัวนี้ก็เป็นตัวที่น่าจับตาครับ
ครับผมครับ
อืมอืม
พี่เชิดศักดิ์ครับอย่างตัวของเอ่อกลุ่มแบงก์เองเนี่ยในส่วนของกรุงไทยเนี่ยตอนนี้ ราคาขึ้นมาประมาณ สิบเก้าจุดห้าศูนย์ มีโอกาสมากน้อยแค่ไหนที่จะผ่าน ยี่สิบ บาทครับ
ครับก็จริงๆผมมองว่าตัว fair value นะครับที่ทำกันไว้เนี่ยก็อยู่แถวๆประมาณ
อืม
ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด บาทตรงนี้แหละนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่ามองโอกาสเนี่ยนะครับอาจจะต้องใช้เวลาอดทนรอกับเขาสักนิดหนึ่งนะครับกว่าที่จะมีการผ่านจุดนี้ขึ้นไปได้นะครับก็
ครับ ครับผม
ยังไงก็ตามนะนะครับผมมองว่าถ้าเป็นอะไรที่จ่อๆแบบนี้เนี่ยนะครับรอซื้อนะครับช่วงที่ราคามีการย่อตัวลงมาเนี่ยนะครับก็น่าจะเป็นอะไรที่ปลอดภัยกว่านะครับก็คือทยอยรอซื้อได้ครับถ้าราคาย่อตัวครับ
ครับ
ครับผมครับอืม
อืมอืมอืมครับผมเอ่อนอกเหนือจากหุ้นดีเวเดนยิวสูงแล้วก็มีเรื่องของเกี่ยวกับเอ่อ
กระตุ้นเศรษฐกิจ
กระตุ้นเศรษฐกิจแล้วเนี่ยครับ
ครับ
จีนกระตุ้น
พี่พี่เทศักดิ์ครับยังมีกลุ่มอื่นๆที่ดูเหมือนว่ากำลังกำลังจะกลับมาไหมครับจะเป็นหุ้นต้นรอบอย่างเงี้ยฮะ
ครับ ครับถ้าเป็นกลุ่มอื่นๆเนี่ยนะครับก็อาจจะดูนะครับในกลุ่มพวกโลจิสติกบ้างนะครับแล้วก็กลุ่มพวก
อืม
ที่เกี่ยวกับพวกตัวการเดินทางอะไรพวกนี้นะก็อาจจะดูตัว เอ โอ ที นะครับหรือไม่ก็ตัว
ครับ
Triple I เพิ่มเติมได้ครับ
อื
อืมครับอืม
มเอ่อมองมองภาพตลาดยังไงฮะเพราะว่าดูเหมือนว่าอย่างที่อ่าพี่โจ้ถามไปว่า เริ่มเห็นความชัดเจนมากขึ้นเรื่องของการเมืองฟันโฟต่างชาติจะกลับมาเมื่อไหร่ฮะพี่ถ้าเกิดคาดการณ์ดูแล้ว
ครับถ้าหากว่า factor ที่มันนำมาซึ่งความมั่นใจนะครับมันเกิดขึ้นอย่างเช่น การโหวตเลือกนายกการจัดตั้งรัฐบาลราบรื่นนะครับไม่ได้มีช่วงที่เป็นสุญญากาศนานๆเนี่ย
ครับ
นะครับผมเชื่อว่าเมื่อผ่านจุดนี้ไปได้แล้วนะครับก็น่าจะเห็น flow เนี่ยเริ่มกลับมานะครับเพราะว่าแรงดึงดูด fund flow เนี่ยมันก็ยังพอมีอยู่นะนะครับในแง่ที่บอกว่า
อืม
หนึ่งเนี่ยถ้าหากว่าเราไปดูสัดส่วนการถือครองหุ้นต่างชาติในบ้านเราเนี่ยนะครับเคยขยับขึ้นมาแต่ประมาณ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นิดนึงนะครับอันนี้เฉพาะปิดโอนนะไม่นับ
ครับ
เอ็น วี ดี อาร์ นะครับตอนนี้เนี่ยมันกลับลงไปใหม่นะครับเพราะฉะนั้นไอ้การที่กลับลงไปต่ำกว่าโซนตรงนี้เนี่ยเราถือว่าเป็นการถือที่ต่ำมากกว่าปกติแล้วนะครับซึ่ง
อืม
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 ตรงนี้นะครับก็น่าจะเป็นอะไรที่มีส่วนช่วยนะครับอีกด้านหนึ่งนะครับถ้ามองในเชิง valuation นะครับถ้าหากว่า ดอกเบี้ยนโยบายบ้านเรานะครับเริ่มมีความนิ่งนะครับหรือพูดง่ายๆว่าหยุดขึ้นเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่เสริม เสริมความมั่นใจให้กลับขึ้นมาเพราะว่ามันจะทำให้ส่วนต่างระหว่างผลตอบแทนตลาดหุ้นนะครับกับตัวพันธบัตรเนี่ยมันขยายกว้างออกได้นะครับถ้าหากว่ามีสองเงื่อนไขนี้นะครับผมคิดว่าก็ยังเป็นสามารถที่จะดึงดูดเม็ดเงินจากต่างชาติเนี่ยให้กลับเข้ามาได้อยู่บ้างครับ
ครับอืม
อื
อืม
ม
ครับพี่ศักดิ์ครับอ่าช่วยประเมินตัว อ่าพวก สินเชื่อหน่อยนะครับผมเพราะว่าเห็นตัวติดล้อสวัสด์อะไร เอ็ม ที ซี อย่างเงี้ยราคาหุ้นยังมีการปรับตัวลงอยู่อะครับผม
ครับก็จริงๆถ้าหากว่ามองในในหุ้นกลุ่มพวกนี้นะครับผมก็ดูภาพว่า โดยเนื้อหาเนี่ยนะครับมันอาจจะมีความกังวลอยู่ในเรื่องของตัวทิศทางดอกเบี้ยเหมือนกันนะครับก็คือว่าอย่างที่บอกไปนะครับว่ากลุ่มนี้เนี่ยนะครับเป็นสถาบันการเงินประเภทที่ไม่สามารถระดมเงินฝากได้เพราะฉะนั้นเนี่ยต้นทุนนะครับในการที่จะได้มาซึ่งเม็ดเงินแล้วไปปล่อยสินเชื่อเนี่ยก็มาจากเงินกู้เป็นหลักนะครับอาจจะมาจากหุ้นกู้หรือว่าตราสารหนี้อะไรก็แล้วแต่นะครับซึ่งพวกนี้เนี่ยนะครับความกังวลมันเกิดขึ้นก็เพราะว่าถ้ากลัวดอกเบี้ยมีการขยับตัวสูงขึ้นนะครับต้นทุนการเงินพวกนี้ก็จะจะจะเพิ่มขึ้นอาจจะทำให้สเปรดเนี่ยแคบลงนะครับอีกด้านหนึ่งเนี่ยนะครับก่อนหน้านี้ก็มีความกังวลนะครับในเรื่องของตัวหนี้เสียนะครับหรือว่า
อ๋อครับ
เอ็น พี แอล เนี่ยเป็นตัวสำรองอยู่แล้วนะครับเพราะ
ครับ
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยนะครับช่วงนี้อาจจะเป็นอะไรที่เจอกับแรงกดดันนะครับทำให้การขยับขึ้นเนี่ยลำบากหน่อยครับ
อืม
ครับอืม
งั้นคือยังต้องรอใช่ไหมครับผมว่าใครที่คิดจะลงทุนในหุ้นไฟแนนซ์ตอนนี้คือให้รอก่อนใช่ไหมฮะ
ครับคือถ้าดูจากกระแสแวดล้อมเนี่ยนะครับผมมองว่ายังไม่ค่อยเห็นกระแสแวดล้อมในการที่จะผลักราคาให้ขึ้นไปได้สักเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ๋อ ครับ
สามารถที่จะรอจังหวะได้ครับไม่ต้องรีบร้อนครับ
อ๋อครับ
อืมครับ
อืมอืม
ค่ะ
ครับ
อืมอ่ะนะครับวันนี้ขอบคุณมิตรศักดิ์ด้วยนะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดี
ครับสวัสดี
ครับสวัสดี
ครับ
ครับ
ครับ